เอ่อ ที่ไอไอธีรพันธ์เนี่ยเนาะค่ะเอาจำได้จำได้ <coughs> บ่เป็นหยังเขาเข้าใจ ไปโลดไปบ่ต้องห่วง อย่างหลายก็เป็นบ้าป่วง คงบ่ฮอดตายดอกติ บ่เป็นหยังเขาเข้าใจ ที่เจ้าของไป ในมื้อนี้ ขอบใจหลายที่ยังเข้ามา ฮ้องเอิ้นใจที่มันมิดซีรีเคยมีความฮัก ก็เลย
เกือบบ่รอด
<laughs> พอได้ร้องโดนเติบนะคะเพลงนี้ น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ ร้องเพลงคู่มาให้ดูเอ็ดหน่อยครับ อ๋อ
เอาเพลงไหน
เรียกว่าตากันตัว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดลงอยู่ค่ะ อ่ะดูเอ็ดด้วยค่ะ <laughs> ฮะ
เดือนศาสตร์ว่าเพราะฉะนั้นฮอตปีศาจเดือนศาสตร์
อ๋อ อยากให้คุณพ่อร้องสัก หนึ่งเพลงค่ะนะพ่อ
ก็ร้องมั่งเงียพ่อก็ได้
ไอโก้ อายุจักปีอืม
ของลูกไร้ลูกด้วย
เขาก็ร้องก็ดีให้เขาร้องกันนะ
ขออนุญาต จะบอกดีไหมนี่
แล้วก็ดีที่เขาร้องกัน
ขอสามท่าน่ารักน่ารักหน่อยครับ
อาบน้ำ
ใครอยู่ข้างหลังอะ
แม่
ห่มค่ะ <laughs> แม่อยู่ข้างหลังนะคะ
แม่ด้วย
เมื่อกี้แม่อยู่ข้างหลัง อ้าวชวนเพื่อนข้างหลังมาด้วยสิ แม่นี่นะ <laughs> พ่อโหดไหมครับพะนะ
สวัสดีค่ะโฮมตัวนี้
โหดป่ะพ่อ <laughs> อยากเห็นหน้าคุณพ่อ เจ้าคนใส คนใต้บ่ หรือคนอีสานนะคะ
เจอพ่อเอาของพ่อพิมพ์ลงไปทีละ
หึ
สวัสดีครับพี่ของพ่อ
พ่อพี่
สวัสดีครับ
ไม่พ่อ
ทำได้แล้วจะเห็นหน้าพ่อ
นี่พอครับ
รับพะนะ
<laughs> ตาไล่เลยนะคะ เห็นไหมคะ เอ่อ บิ๊ก บิ๊กโตหนึ่งนะคะ นี่คือพ่อของน้ำนะคะ ค่าสินสอดเท่าไหร่ครับนี่ ค่าสินสอดนี่ต้องมาถามกับแม่เลยนะคะ แต่ว่าพ่อเอาทอง บาทหนึ่งนะคะ บาท บาทพระนะคะ <laughs> อู้
เอาวะเอาไปวะ
แม่เอาเพชรสองเม็ด
โอ้ขอบคุณ <laughs> ฟังไม่ถูก ฝันดีครับฝันดีค่ะ บอกฝันดีผมหน่อยครับ เอ่อ ฝันดีนะคะ ฝันดีค่ะ สวัสดีครับผม ฝันดีค่ะพี่วัด ขอขอบคุณน้องหมีน่ารักจากพี่ เอ่อ ธีรพันธ์ด้วยนะคะ ฝันดีบ๊ายบาย ฝันดีแชมป์นะคะ พรุ่งนี้ไปขอเลยครับคุณพ่อนะคะ สวัสดีครับน้ำทิพย์ สวัสดี สวัสดี เอ้ย จังใดเนี่ย ฝันดีพี่ฟุกด้วยนะคะ ฝันดีค่ะ เอ่อ รอดูคลิปอยู่ครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮ็ดลงคืนนี้เลยค่ะ Morning ครับ Morning ค่ะ <laughs> สงสัยต้องไปหาแนวกินแล้วค่ะนี่ เล่าเรื่องผีให้หน่อยค่ะ อันนี้ไม่รู้มานะ <laughs> ไลฟ์วันไหนครับ จะรีบมา เนี่ย จะรีบมา เอ่อ ไลฟ์ อืม บ่รู้คือกันนะคะอ้าย <laughs> น่าจะสองวันครั้งนะคะ บ่ซั้นกะ ถ้ามันนิดนึงกะไลฟ์ต่อกันจักมื้อสองมื้อนะคะ <laughs> ฝันดีค่ะ ฝันดีครับ บ๊ายบาย ฝันดีบ๊ายหมอนค่ะ บ๊ายบาย น่ารักเก่งอีกต่างหากเอ้ย ขอบคุณค่ะ ผีหลอกนี่ฟังเอาเรื่องผี คิดถึงครับ
เดี๋ยวไปมาเบิดแล้ว
ฝันดีครับ ฝันดีค่ะ โอเคค่ะ
อันโดน ร้อง แม่บ่ฝึกร้องได้ร้องบ่มา
<coughs> บ่ นะ กะ แค่ไป
มีค่ายังครับ
แล้วก็ มีค่ายยังครับ
อีเครื่องเหลือง
มีแล้วค่ะ อีเกิ้งเหลืองนะคะ หรือว่า <laughs> พี บี พี Studio นั่นเองนะคะ กะ ฝากทุกคนไป ฟังเพลงน้ำน้ำเนาะค่ะเนาะ
ฝากติดตามค่ายด้วย
แล้วก็ฝากติดตาม
ในช่อง YouTube
อ่า ค่าย YouTube ด้วยนะคะ ช่อง พี บี พี Studio นะคะ หรือว่าพิมพ์ search เข้าไปใน Google <laughs> ไปแล้วนะคะ สมองสมอง อ่า หรือว่าพิมพ์เข้าไปใน YouTube นะคะ น้ำทิพย์ กุสุมานะคะ ก็จะ
ไปฟังซิงเกิลช่อง
เจอน้ำเลยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนไป ฟังซิงเกิลของน้ำด้วยนะคะ ชื่อว่าจบง่ายๆ เจ็บง่ายๆนะคะเนาะ แต่ว่ามันจะอยู่ในคนละช่อง กันนะคะ เพลง cover ของน้ำหลายหลายเพลงก็อยู่ในช่อง พี บี พี Studio นะคะ
มือไปนะมือมือ
ก็ <laughs> ก็ฝากทุกคน
มือคือแม่ง
<laughs> ติดตามนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้ำทำเพลงต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ <laughs> อยากคิวเร็วนี้ก็จะมีเพลงจอบมักนะคะ ซึ่งน้ำเป็นคนแต่งเองเลยนะคะ แล้วก็ร้องเองด้วยนะคะก็ฝากทุกคน
กูเป็นมาเบิดแล้ว
ติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดน่าจะปลายเดือนเมษายนนี้นะคะ ที่จะปล่อยนะคะ ก็แต่ยังไม่ได้อัดเลยนะคะก็คือต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทุกการเข้าชมแล้วก็ทุกของขวัญด้วยนะคะก็ <coughs> เดี๋ยวเรียบเรียงคำบอกก่อน
รักษารักษาตัวทุกคนระวังตัวทุกคน
ก็ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพเลยกะระระวังกันนำเด้อค่ะเด้อ <coughs> ตอนนี้จอบมักอยู่ <laughs> โอเคค่ะ แม่ผมเจอหวานใจแล้ว โอเคค่ะมื้อนี้น้ำกะต้องขอตัวไปนอนก่อนละกันนะคะ อืม สุดท้ายก็เป็นมาเบิดแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวให้จักจักน้อยนึงก็ได้ค่ะ
ใช่กูเป็นมาเบิดแล้ว
<coughs>
กล้าบ่
บ่เอาเสียงสดด้วยเนาะค่ะเนาะ <laughs> กะกูเป็นมาเบิดแล้ว คนโง่คนชั่วคนบ่ถูกฮักคนถูกทิ่มถูกปาถูกปล่อยให้มีน้ำตา โง่คือควายปึกคือหมา กูเป็นมาเบิดแล้ว สิปึกอีกสิโง่อีกสิเป็นหยังกะฮักเขาหลายปานนั้น สิให้เฮ็ดจั่งใดกะญ้อนว่าฮักเขาหลาย จั่งใดก็ยอม